ร่องแก้มลึกอย่าเพิ่งรีบฉีดฟิลเลอร์กันนะคะร่องแก้มอ่ะก็จะมีปัญหาหลักๆ แล้วก็จะมีเรื่องของกระดูกที่ทรุดนะคะ แล้วก็เรื่องผิวที่เปลี่ยนไปค่ะ เวลาที่เราอายุมากขึ้นค่ะ กระดูกร่องแก้มทรุดนะทำให้เห็นเป็นร่องนะคะ แล้วก็กระดูกขมับกระดูกช่วงใต้ตาหน้าแก้มนะคะ นอกจากกระดูกที่ทรุดแล้วก็จะมีจากเรื่องของผิวที่เปลี่ยนไปด้วยค่ะ พอเราอายุมากขึ้น ผิวก็จะมีการตั้งคอลลาเจนที่ลดลงนะคะ จะทำให้ผิวบางลง ผิวหย่อนคล้อยลง หลาย ๆ อย่างรวมกัน ก็เลยทำให้มีร่องแก้มชัดขึ้นมา อย่างแรกเลยนะคะ หมอก็จะแนะนำให้คนไข้ยิงซ่อมผิวด้วย ArBeaute ค่ะ เป็นพลังงาน monopolar RF นะคะ ไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวเราอ่ะแน่นขึ้นฟูขึ้นนะคะ ต่อมาเราก็จะใช้ HIFU เป็นพลังงานอัลตราซาวด์ยิงซ่อมไปที่ชั้นลึกนะคะ มันก็จะช่วยยกหน้า มันยกหน้าขึ้น มันก็ยกร่องแก้มเราขึ้นได้เหมือนกันนะคะ สุดท้ายเราก็มาฉีดฟิลเลอร์กัน แต่ว่าหมอจะไม่ได้ฉีดอัดเข้าไปที่ร่องแก้มอย่างเดียวนะคะ อย่างที่บอกว่าเราก็แก้ตามสาเหตุ พอกระดูกเราทรุดใช้ฟิลเลอร์เราเน้นฉีดเป็นชั้นลึก ฉีดเสริมกระดูกไปทดแทนตรงกระดูกที่หายไปของเรานะคะ กระดูกขมับที่ทรุดกระดูกหน้าแก้มนะคะ ช่วยดึงหน้าของเราขึ้นนะคะ เนื้อหน้าแก้มที่พับมาเป็นร่องแก้มอะค่ะ มันก็จะถูกยกกลับขึ้นไปก่อนนะคะร่องแก้มก็ดีขึ้นโดยที่เราจะยังไม่ต้องไปฉีดตรงร่องแก้มของเราเลยนะคะ พอเราทำทั้งหมดเนี่ยมันก็จะได้ทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นแบบเป็นธรรมชาติมากกว่านะคะ
เป็นรูปที่คนไข้อนุญาตนะคะ
อายุเลข3อ่ะผิวมันก็จะเริ่มมีความหย่อนคล้อยแล้วเนี่ยค่ะ พอกระดูกทรุดปุ๊บเขาก็ตกหย่อนลงมาเป็นแก้มห้อยด้วยอย่างที่บอกว่าทำตั้งแต่ซ่อมผิวเลยทำ ArBeaute ก่อนนะคะ ยิงซ่อมผิว แล้วก็ยิงซ่อมที่ชั้นลึกที่ชั้น SMAS ยิง HIFU แล้วเราก็ฉีดฟิลเลอร์กัน ฉีดตรงร่องแก้มจริงอ่ะแค่ครึ่งซีซีเท่านั้นเองค่ะ ก็จะเห็นว่าใต้ตามันก็จะดูดีขึ้น แล้วก็ได้ตรงแบบความเรียบเนียนของหน้าแก้มตรงนี้ที่มันเป็นเส้นเนี่ยค่ะ มันก็จะดูเนียนไปเป็นอันเดียวมากขึ้นร่องแก้มก็ตื้นขึ้นด้วย
อืม
คนไข้บอกว่าสักประมาณ1 เดือนอ่ะจะชอบมีคนทักว่าไปทำอะไรมาดูดีขึ้น แต่ว่าคนที่ทักอะไม่รู้ว่าแบบมันเปลี่ยนไปตรงไหน
อ่า
มันเปลี่ยนไปรวมๆได้ยินบ่อ่ยคนไข้จะชอบบอกบ่อยๆ
อ่า ใช
ว่าแบบคนทักไปทำมาคนชอบมาทัก
โอเค อ่าคุณหมอ
ค่ะโอเค
โอเค
ได้ค่ะ